ขับรถทางไกลแล้วดับเครื่องทันที เครื่องยนต์พังจริงหรือไม่ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
หลายคนนะครับมีความเชื่อว่าหากขับรถทางไกล จอดรถแล้วไม่ควรดับเครื่องยนต์โดยทันที เพราะจะทำให้เครื่องยนต์เสียหายได้ แท้จริงแล้วเป็นเช่นนั้นหรือไม่ครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ ความเชื่อดังกล่าวนะครับ ถือว่าเป็นที่ถกเถียงกันมาอย่างยาวนาน จวบจนถึงปัจจุบัน ว่าหากขับรถระยะทางไกลๆ หรือใช้รอบเครื่องยนต์สูงๆเป็นระยะเวลานาน โดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ ที่พบเห็นได้ในรถกระบะทั่วไป ควรปล่อยให้เครื่องยนต์อยู่ในรอบเดินเบาประมาณ สองถึงสาม นาทีก่อนดับเครื่องยนต์ มิฉะนั้นนะครับ จะทำให้เครื่องยนต์หรือแกนเทอร์โบเสียหายได้ ผลจากความเชื่อที่ว่านี้นะครับ ทำให้เจ้าของรถบางรายนำรถไปติดตั้งอุปกรณ์เสริมที่เรียกว่า Turbo Timer เพื่อยืดระยะให้เครื่องยนต์ทำงานต่อเนื่องจนถึงเวลาที่ตั้งไว้ จากนั้นนะครับ เครื่องยนต์จะดับเองโดยอัตโนมัติ แม้ว่าผู้ขับขี่นะครับ จะไม่ได้อยู่ภายในรถแล้วก็ตาม แต่ปัจจุบันนะครับ ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่า การดับเครื่องยนต์โดยทันทีหลังจากเดินทางไกล จะทำให้เครื่องยนต์หรือเทอร์โบได้รับความเสียหายจากความร้อนสะสมภายในระบบ เนื่องจากปัจจุบันนะครับ วิศวกรต่างพัฒนาระบบระบายความร้อนมาเป็นอย่างดีอยู่แล้ว จึงเรียกได้ว่าเป็นความเชื่อสมัยเก่าที่เกิดขึ้นกับเครื่องยนต์เทอร์โบยุคแรกๆ ที่ระบบระบายความร้อนนะครับ ยังไม่ดีพอนั่นเอง หากคู่มือรถยนต์นะครับ แต่ละรุ่นไม่ได้ระบุข้อแนะนำว่าต้องติดเครื่องยนต์ทิ้งไว้ภายหลังจากเดินทางไกลแล้วแล้วก็ คงไม่มีความจำเป็นใดๆนะครับ ที่ต้องเสียเวลานั่งรอ สองถึงสาม นาที จนกว่าจะได้ลงจากรถนะครับ หรือหาซื้อ turbo timer นะครับ มาติดตั้งให้เสียเงินฟรีๆ แต่ได้ความสบายใจไปแทนนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับ การติดเครื่องยนต์ทิ้งไว้ยังเป็นสาเหตุของมลพิษในอากาศ โดยเฉพาะพื้นที่ปิดเช่น ลานจอดรถของห้างสรรพสินค้า หรือภายในอาคารสำนักงาน จะเป็นการเพิ่มปริมาณของก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซกลุ่มไนโตรเจนออกไซด์ และอื่นๆนะครับ ซึ่งล้วนแต่เป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตทั้งสิ้น สิ่งสำคัญที่แท้จริงนะครับ จะช่วยรักษาเครื่องยนต์ให้มีสภาพดีอยู่เสมอ คือการนำรถเข้ารับการตรวจเช็คระยะตามที่ผู้ผลิตกำหนด เปลี่ยนถ่ายของเหลวและชิ้นส่วนต่างๆ ให้อยู่ในสภาพดีอยู่เสมอ เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะช่วยให้ยืดเครื่องยนต์อยู่ในสภาพดีได้อีกยาวนานแล้วล่ะครับ ยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ